สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่า FC สาวน้อยที่เคารพรักสู่ขุสุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันพฤหัสที่ 4 เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2564ได้อพี่น้องเด้อขณะนี้เวลาเที่ยงครึ่งครับพี่น้องเที่ยงครึ่งครับ ลุงตู่ก็ ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวอีกจักหน่อยครับมื้อนี้ได้รับมอบหมายจากคุณแม่สุภาพครับ ให้เอาดอกไม้มาไหว้พระครับ ปกติก็ ดอกไม้เขาเอามาส่งให้ก็ 2-3 โมงเช้าแล้วครับ แต่ว่าวันนี้เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็สิ ทำภารกิจแล้วครับ ว่างแล้วก็ได้เอาดอกไม้มาถวายเพิ่นครับนี่ครับ ดอกไม้พวงมาลัย ดอกมะลิ1พวง ดอกดาวเรือง3พวงแล้วก็ น้ำเปล่าน้ำแดงน้ำเขียวอย่างละ2ครับพี่น้องครับนะครับ คือเก่าครับมื้อนี้วันศีลวันพระครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองทีมงานสาวน้อยครับวันนี้ครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงแคล้วคลาดจากทุกงานครับพี่น้องนะครับร่ำรวยครับนี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ รถตู้คุณนายแม่สุภาพ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับอ่ะตามมาตู้มาครับนะครับ มาเบิ่งความเคลื่อนไหว จักหน่อยนะครับนะครับ ว่าประมาณเที่ยงครึ่งแล้ว เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ครับทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้ แล้วก็มาสิมาอัปเดต หลังคาโดมโอ้ หลังคาโดมเพิ่นเอาเหล็กยังยึดอย่างดีครับพี่น้องเพื่อความมั่นคงครับมาเบิ่งก็เบิ่งครับพี่น้องครับนี่ นี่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  โอ้ มาตรฐานแล้วพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วเก็บสีเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ตอนนี้เก็บสีเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่สิมุงกันแล้วครับนี่ โอ้เฮ็ดอย่างงามเลยครับพี่น้องโค้งหลังหลังนี่โอ้ ความคิดดีครับเห็นปะ มีเหล็กยึดออกมาครับนี่ครับ จากโค้งใหญ่มาหาโค้งน้อยครับนี่ ทั้งกลางทั้งข้างครับพี่น้องครับ ตึงไว้ให้มันแน่นครับ ปกติแล้วเนี่ยมันสิลมพัดมันสิโยกโยกโยกไป เสาตัวนี้นี่ เฮาต้องแห้งมาจากสั้นๆมานี่ครับแน่นปึ๊กเลยครับพี่น้องครับอันนี้บ่มี สะเทือนครับอันนี้ครับ มีเสาค้ำอีกต่างหากมานี่ สุดยอดฟังนี่เป็น แน่นหนาถาวรนะครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้ นายสั่งมันกะกำลังกินข้าวกินน้ำครับพี่น้อง หลังจากที่ว่า เที่ยงกว่าแล้วครับ เพื่อก็กินข้าวกินน้ำแล้วเพื่อก็พักผ่อน เดี๋ยวก็สิมาเก็บสีต่อครับตรงไหนเชื่อม ก็เก็บงานเชื่อมเล็กๆน้อยๆพรุ่งนี้ก็ คันว่ามีหยังคาดเคลื่อนก็น่าสิพร้อมมุงนะครับหลังคานะครับพี่น้องครับนี่ มุงหลังคาก็น่าสิบ่เกิน 2-3 มื้อก็คือสิแล้วอยู่ครับพี่น้อง โอ้อลังการงานสร้างเฮ็ดแล้วนี่คือสิงามเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิเหลือหั่งลงหั่งดินก็ว่ากันไปแล้วมันครับพี่น้อง นี่แหละครับ จักมื้อแล้วลุงตู่ติดตามมื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิเป็นมื้อที่20เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย 29บ่เท่าไหร่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับนางเอกครับ นางเอกจิ้นบ่ครับ
ค่ะ
โอ้มือ
ฝากน้องจินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมกอดของพี่น้องแฟนเพลงสุผู้สุคนในเด้อค่ะเพิ่งมาใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ
ครับทีมงานสาวน้อยเท่าไหร่ครับฮอดหมื่นแล้วบ่ครับนี่
อันนี้ก็ค่ะ
ถึงหมื่นแล้วยังผู้ติดตามถึงหมื่นแล้วบ่เนี่ย
ยังค่ะ 7,400อยู่ค่ะ
บ่ แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ
ค่ะจังได้ก็ฝากช่องน้องจินลำเพลิน Official นำอีกจักช่องหนึ่งในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม
เข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องจินเพื่อนนะครับพี่น้องมาใหม่ครับมือยูทูบเบอร์ใหม่ครับขอบคุณหลายครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดสุดยอดครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ก็ไปติดตาม เบื้องหลายช่องทางครับพี่น้องอยากเบื้องหม่องใดก็เลือกเอาพี่น้องหลายครับ ทีมงานสาวน้อยมาแม่สิ30 40ช่องบ่หรือว่าเกินกว่านี้ก็ยังบ่รู้กันครับพี่น้องหลายอยู่ครับ อากาศร้อนนี่บัดนี้ครับพี่น้องแต่ว่าลมพัดอยู่ คันว่าหนาวก็ยังพัดหนาวอยู่ครับพี่น้อง ยังร้อนลมพัดยังเย็นอยู่แต่ว่ายังบ่หนาวครับพี่น้องยังเปิดพัดลมเปิดแอร์นอนคือเก่าอยู่ครับ <laughs> ตอนนี้ก็ทีมงานสังกะสีกำลังนอนพักผ่อนครับ หลังจากที่เที่ยงกว่าๆแล้วมาแล้วนะครับ ใกล้แล้วแล้วบ่นี่
ใกล้แล้วครับ
มุ่งมาไหนล่ะบัดนี้
ว่าจะมุงมื้ออื่นล่ะครับเบิ่งก่อนล่ะ
โอ้คันแม่นมุ่งนี่ประมาณจักมื้อแล้วนี่
ประมาณ2มื้อนี่ครับ
2มื้อบ่ครับ
ครับ
อัน นอกจากมุ่งแล้วนี่สิแล้วเฮ็ดหยังต่ออีกบ่นี่หรือว่าหมดแค่นี้
ก็ต้องท่าเบิ่งเขาเจ้าก่อนครับว่าเขาเจ้าจะเฮ็ดอันใดต่ออีก
อันที่ว่างานที่ว่าอัน เฮาเหมาน่ะแหมมันมีหยังนี่
แม่นครับมีแค่นี้ล่ะครับ
นอกจากที่สิมาใหม่ก็เป็นงานเพิ่ม
แม่นครับงานเพิ่ม
อ๋อ บ่เกิน2มื้อพี่น้องงามแล้วนะครับโอ้สุดยอดสุดยอด ตอนนี้เพิ่นก็กำลังพักผ่อนอยู่ครับเนาะ ยายแหลมยายนุ่ยเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่ คือเซ็ตคือล้างคักเฮ็ดหยังโคกบ่ อย่าว่าได้โคกโคกหยังคือสิเป็นเห็น โอ้โคกอีหลีนะ <laughs> โคกมือเพิ่นครับพี่น้อง หากันนึ่งข้าวพี่น้องเที่ยงเลยนี่ครับพี่น้องนี่ ข้าวอิหยังน้อนี่ โอ้ทางพุ่นเกี่ยวแล้วครับพี่น้องเขา ทางพุ่นเปิดเกี่ยวแล้วทางนี้กำลังออกห่วงครับ เขาจังไดคือบ่อันแก้พร้อมกันหรือว่าเป็นนำมัน ผู้ใดปลูกก่อนปลูกหลังบ่ครับ นี่ โอ้โหเกี่ยวแล้วครับรถเกี่ยวเลย ง่ายเนาะเฮ็ดนาครับบ่คือสมัยตะกี้หรอกครับพี่น้องเนาะ สมัยตะกี้ลุงตู่ก็ยังทันอยู่แต่ว่าบ่เคยเฮ็ดดอกครับพ่อแม่เพิ่นก็เอาควาย ไถลุงตู่สิเลี้ยงแต่ควายบ่ ไถนาดำนาบ่เป็นครับ บ่เคยดำบ่เคยเฮ็ด แต่ว่าได้เลี้ยงแต่ควายควายเนี่ยเพิ่นสิเอาไว้ไถนาคาดนาครับ <laughs> เป็นคนเลี้ยงเป็น คนหาบกล้าครับพี่น้อง เลี้ยงควาย หาบกล้า เฮ็ดแผนกอื่นครับ แผนกดำนี่แผนกลกกล้าดำนานี่เฮ็ดบ่เป็นครับพี่น้อง เดี๋ยวก็คือสิได้เกี่ยวนะครับ ของนั่นบอสโจเพิ่นครับพี่น้อง ป้ามีแต่ห่วงบักแง่บักใหญ่ครับพี่น้องครับเนี่ย เดี๋ยวจะได้เขาได้น้ำนี่ดอก เจอปุยรุ่งรุ่นเข้าไปครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อวันที่5ที่6เนี่ยครับใกล้สิฮอดแล้วมื้อนี้ก็วันที่4แล้ววันที่5ที่6นี่ เป็นแรงเชียร์แรงใจที่งานสาวน้อยเพชรแพงเขาอีกคือเก่าครับพี่น้องครับบัตรราคา149 บาทนะพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วเมื่อแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปครับพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเขาอีกคือเก่าครับ ศิลปินรับเชิญก็สิมีคำผุนรวมมิตรเต็มวงครับพี่น้องครับ แล้วก็สิมี สาวน้อยเฮาก็เต็มวง แล้วก็สิมีอย่างอีก ลำไยไหทองคำครับพี่น้องโอเอพจนา ศิลปินรับเชิญหลายครับพี่น้องครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0619393915เลยพี่น้องเด้อ 0619393915 ครับ อย่าลืม โทรเข้ามาสอบถาม ซื้อบัตรจองตั๋วกันครับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่ซื้อแล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ผู้ใดที่ยังบ่ทันซื้อก็ฟ้าวเลยพี่น้องเด้อ เข้าไปปูเสื้อปูสาดนั่งถ่ายอยู่ เวทีพุ่นล่ะครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการสากแสงสีเสียงครับพี่น้อง งานที่มาแสดงก็รู้สึกว่าสิเป็น เงาะป่าสังทองเงาะป่าครับพี่น้องเด้อ มวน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 จวดจาดปาดบึ้มมือเก่า ส่วนอาจารย์นักดนตรีตอนนี้ก็ยังรอซ้อมต่อไปครับพี่น้องหลังจากที่กินข้าว มื้อนี้บ่มีหยังมาเลี้ยงบ่มื้อนี้เมื่อวานนี้เขามาเห็นก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้คือเงียบแต่มื้อนี้ ส่วนไอ้พระเอกนางเอกก็ยังบ่มีไผเข้ามาครับมีแต่อ้ายกรรชัยผู้เดียวครับเฮ็ดจังได๋ครับ เข้ามาแล้ว โอ้อาจารย์ร้อยก็มาแล้วอาจารย์ร้อยก็
สวัสดีครับ
ครับผม
ยังไรจงมาอุ้มมากเบิ่งเขาเจ้าฟังเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวเขา
อาจารย์ ได้อีหยังได้อีหยังได้อีหยังมาฝากมาต้อน
โอ้ยอันกินปิ้งปลาขาวก็ตำบักทั่วครับอาจารย์มันก็เลยนั่งให้มันย่อย
โอ้ย มาฮอดไปไหนครับหากันมาฮอดบ่
อันโอ้แนวฝากแนวต้อนติ
บ่อาจารย์แม่มาฮอดตอนไหน
โอ้มาได้สองมือสามมือแล้วครับ
บ่ โอ
แนว้ฝากแนวต้อนครับปลาแดกกันแล้ว ตั้งอยู่นั่นสองพุกนั่น
<laughs> ปลาแดกครับ
ปลาแดกตอน
โอ้ปลาแดกแถวอุบลคือสิแซ่บครับ
แต่จิปุ่มน่ะเบิดแล้วจิปุ่ม
บ่
เหลือแต่ถังเป่าค่าหลังรถ
สุดยอดสุดยอด
ไว้ไล่สดหาพวกแล้วก็สิเมื่อเตือพี่น้องสั่งมาอีกก็สิส่งให้เพิ่นทางไกลเอา
อืม อืม
ส่งใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งเอา
ครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอาตามมาพี่น้องขอบคุณอาจารย์ร้อยหลายครับ
ครับ
ยังระบาดครับผู้ใดดิ
อันขนมเอาไว้กินยามดึกยามมันหิว
โอ้ครับมันนี่คือเงียบนะครับมันนี่
ตั้งว่าครับผมเนี่ยว่าสิกลับไป
เลิกเด็กบ่เมื่อคืนนี่ครับ
เลิกดึกเติบครับ
อ๋อสางทองง้อป่าซ่อมเต็มที่ครับพี่น้องครับ
ครับ
เพื่อความบันเทิงเพื่อความอลังการให้พี่น้องได้รับชมครับ โอ้ขาใหญ่กับไม้นะสองขาครับพี่น้อง ขาใหญ่ครับ ขาใหญ่ก้นใหญ่ดักใหญ่ครับโอ้ย จะอ่อนได้ครับพี่น้องกุ้งยุงกุ้งยุงนี่ครับ <laughs> อ่ะ โอ้ฮ้อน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  โครงหลังคาก็สิบ่เกินอีก2มื้อก็สิแล้วครับถามสั่งเพิ่นก็บอกว่า บาดนี้ก็สิเป็นงานต่อเติมจังไดก็จังว่ากันใหม่แต่ว่างานรับเหมาก็สิมุงสังกะสีแล้วก็คือแล้วครับพี่น้อง คือสิบ่มีหยังเฮ็ดต่อนอกจากจะมีงานเพิ่มงานเติมจะให้ทำอะไรต่อมาครับพี่น้องครับ เงียบเหงาเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้สึกคึกคืนเลย โควิดแต่ละเฮ็ดเส้นครับแทนที่สิได้ไปหาลงหาล่ำหาเงินหาทองเลย โอ้ย จักเป็นหยังดอก จักยามใดสิได้เป็นปกติเนาะ บ้านเมืองเฮานี่ครับ แต่ละปีแต่ละเดือนแต่ละมื้อเปลี่ยนไปบ่คือเก่าจักมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า จังใดก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ พ่อแม่พี่น้อง คนไทยทั่วโลก เฮ็ดหยังให้ประสบความสำเร็จนะครับอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ อย่าลืมนะครับเบื้องแรกมาแล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ